แทนแบบเอ็มบัปเป้ได้เลยนะครับ เป็นตัวแทนกันได้เลยนะ แล้วแบบวิ่งอย่างกับจรวดนะฮะ คนนี้ครับผมแซดดาร์บี้ครับผมโอ้โหแล้วนี่ครับ เป็นร่าง Player of the Week ฮะร่าง ซี เอฟ ด้วยทุกคน บอกเลยโคตรโกง บีครับ วิ่งมาแล้วครับ
Profondeur, bien vu. Il a du champ sur le côté.
โบนฮะ ปัปเป้ ไปผม เรียบร้อยครับ ชิลแล้วนะ ปั่นโค้งโค้งให้ ไปครับนาบี้ฮะ หลอดม่วงม่วงมีไว้ทำ
ใครที่หาร้านบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกถูกต้องที่นี่เลย inblackm เติมเกม ปลอดภัยและเติมได้ถึง สอง ระบบ iOS และ Android ไม่ต้องเสียเวลาฝากซื้อแพ็คอีกแล้ว และมีอีกหลากหลายเกมให้เลือกเติม ร้านเปิดบริการมานานแล้วกว่า สิบ ปี ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ เพจจริงต้องผู้ติดตามแสนบวกนะจ๊ะ อย่าลืมบอกว่ามาจากกำพลด้วยนะจ๊ะ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนนะฮะไปรีวิวนักเตะคนหนึ่งครับ ที่บอกเลยว่าแทนแบบเอ็มบัปเป้ได้เลยนะครับ เป็นตัวแทนกันได้เลยนะ แล้วแบบวิ่งอย่างกับจรวดนะฮะ คนนี้ครับผมแซดดาร์บี้ครับผมโอ้โหแล้วนี่ครับเป็นร่าง Player of the Week ฮะร่าง ซี เอฟ ด้วยทุกคนบอกเลยโคตรโกง ปกติครับเราเราจะชินตากับนาบี้เล่นปีกซ้ายปีกขวาผม นี่เล่น ซี เอฟ ฮะ มันมีที่ไหนกันล่ะอ้าวโหร่างแรชัวร์ๆครับร่างนี้ครับ บอกเลยครับเหมือนคล้ายๆกับซานเน่ร่าง เอ เอ็ม เอฟ นะครับผม ผมสุ่มห้าตัวผมได้ตัวสุดท้ายอะแม่งโคตรหลอนหลอนจริง <laughs> เกือบไม่ได้ฮะแบบอยากได้สุดในแพ็คแล้วนะครับผมนาบี้เนี่ยครับแล้วแบบผมแบบแบบเนี้ย <laughs> บอกเลยฮะตัวแทนเอ็มบัปเป้ยังไงครับ ถ้าใครแบบยังไม่เคยเล่นนะแล้วแบบสุ่มไม่ได้นะ ต้องลองจับเล่นนะ แบบนี้ นี่เลยนะฮะ ของจริงครับผม วันนี้ครับเราจะเล่นนาบี้ทั้งเกมนะครับ เพื่อที่จะไปถล่มฝ่ายตรงข้ามมันนะฮะ ว่าจะโหดและจะปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามขนาดไหนครับผม ไปดูนะครับ let's go
A few moments later.
มาแล้วบนเข้าเกมมาแล้วนะฮะ บอกเลยว่านาบี้จะรอซัดประตูอยู่นี่ครับผม ไปครับผม
Monté d'un cran tout à l'heure
เกมนี้ฮะ เราเราจะไม่เน้นนาบี้นะครับ แต่เราจะโอ้ยไปเหลือสิบไปแล้ว
l'ambiance.
แต่เราจะคือแบบ
Connaît l'importance
จะให้นาบี้กองหน้าอยู่นะครับ ในทีมเราเนี่ยครับ ถ้ายิงไม่ได้ก็ต้องได้อะแค่นั้นเองนะฮะ
Un qualificatif pour ce stade.
บอกเลย ได้ครับไม่ได้ครับผม โอเค
Magnifique.
ไปครับ เราออกมาฮะ แมสซี่ อ่า ล้ำหน้าครับผม กาลาแมสซี่ กาลาแมโอ้โห เกมแม่งสุดจัด ล้ำขาข้างหนึ่งฮะ ครึ่งหนึ่งอะไม่ถึงข้อเองนะครับ โคตรน้อย แต่เกมคือแบบแม่งไม่ให้ผ่านอะคิดดูแล้วกัน ขวาสุดนะครับ โอ้ ส่งผิด ฮะ บริษัทนะเตะอัดเพื่อตัวเอง โคตรรั่ว รั่วจัด
La touche à venir.
สองช็อตนะ เปิดบอลออกอีก ฮัลโหล ถามจริง เมื่อกี้ยืนรอบอลทางคิมิดข้ามคานไปเลย
Romero qui change tout.
<laughs> รั่วจัดเลยวะ รั่วจริงทุกคนเลยนะในรั่วจริงดาบี้ครับหนึ่งนะฮะดาบี้สองครับผมไปครับดาบี้ครับ
Oh, le bon ballon.
ดาบี้มีความไวนะฮะ เอาไปครับผม
C'est bien fait, ça. Il est passé.
ผมจบโท นี่ครับ ยังไงฮะ ดักไม่ได้ผม ไปครับ
Non, ça manque d'application.
ได้ครับโอเครูดิเกอร์ อย่าบังฮะ อย่าบังครับผม
Gnabry.
เอ้ย เกะกะวะเนี่ย
Gnabry qui est sanctionné pour cette faute.
โอเคครับได้ลูกฟรีคิกนะฮะ ฟรีคิกจังหวะนี้ผมว่าถ้าเราจะเอาชนะใช่ไหม ลองหนึ่งนะฮะ มา มาเลยนะครับผม เอ้า ปวดหัววะ นึกว่า นึกว่าได้ฟรีคิกนะ ปวดหัวจัดเลย
Fico.
อ่าตัวกลางครับผม อ้าว
quinze minutes se sont écoulées.
อันเลยเหรอ มาโก ฮะโกอย่ามึน
On est toujours à un zéro tir.
นะขอร้อง โก โก
On peut pas dire que c'est du football champagne jusqu'ici.
โอเค ครับ ฝากง่ายๆนะครับ โบราณออกซ้ายนะครับ โอเค ค่อยๆขึ้นนะฮะ ขึ้นเกมไปเลยครับ ไปที่บูโน่นะครับ
Va-t-il en profiter?
ฝากไปฮะ ซาดาบี้นะครับเข้าขวา
Gnabry.
หืม วิ่ง เจอชาขวาฮะ เมื่อกี้ ไม่ได้ครับ
Il choisit le côté gauche.
โอเคครับ มาที่ดูดิเกอร์ ออกไปที่คิมิด
Rudiger.
ไปครับ ฝากฮะ
Allez, ça peut faire mal.
ไปครับผม นาบี้ครับ วิ่งมาแล้วครับ
La profondeur, bien vu. Il a du champ sur le côté.
โดนฮะ
Le...
ปัปเป้
Il met la tête.
นาบี้ถวายให้เลย
C'est bien réalisé avec le dernier geste.
ฮะปัปเป้โขกชนคาน
On voit qu'ils ont vraiment envie de ce but. Vous avez vu le nombre de joueurs qu'ils avaient dans la boîte?
ดูดิ นี่ครับ จับบอลจุดในเท้าขวา ยกในเท้าซ้าย ชนคานครับ โอ้ย เปิดบอลแม่นเฉยนะบี้ บ้าไปแล้ว นี่ครับ เราอ่านนะ ไม่เน้นครับ โยนฮะ โขกครับผม ไปครับ พิเกอร์ ไปครับ หนึ่งสองครับ
Di Maria.
ไปครับผม ตัวนี้ฮะ ไปแล้วนะพี่
Dans l'espace.
ถึงไหมครับล้นนะฮะ
Ah non, ils ne se sont pas compris.
แทงแรงไหมครับ จังหวะเดียวบางทีมันจะแทงกันไม่ตรงนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนก็แล้วแต่นะ ส่วนใหญ่เนี่ยครับ แทงไม่ตรงเลยฮะ จะให้เป็นแบบพวกเอต้าก็แทง แทงไม่ ไม่ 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 ไม่ค่อยตรงหรอก เอาจริง นี่ครับ
Tchouaméni.
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
Un duel gagné, ballon récupéré.
จับบอลนี้ไม่น่ารักเลยว่ะ ดิบาร่ายังไงครับ จังหวะนี้ฮะ
De Paul.
เอายังไงครับ เอาได้เป่าเลี้ยงออกนะครับ
Et la touche maintenant.
นี่นะครับทีมฟูอาเจนนะฮะ ลืมบอกไปนะครับผม ฟูอาเจนโคตรสวยทุกคน ดาบี้ครับ เหยียบไปปัป เป้ครับ ดาบี้ใหม่
Il avait bien lu cette passe.
ไปเบิร์นครับ ปัปเป้ฮะ
Ok, mais la passe était peut-être un peu téléphonée.
ปัปเป้พีครับผมไปเพื่อน เอาไม่ได้ครับ
Passe en profondeur.
เรียบร้อยไหม ไม่ได้ฮะ
Ouais, non, dommage.
กลาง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  โอ้ยหลุดครับ
Ça passe dans l'axe.
ดีบาร่ายังไงครับ แตกไป เตะ เป่าฮะ
Bien servi.
ไปผม
Oh, le tacle.
เอ้ยหนุ่ม เฮ้ ใจเย็นก่อน
De Paul.
ไป ฝากครับ
Oh, quelle parade!
ดีบาร่า โอเคครับ ฝากกลาง ฮะ
Di Maria.
ไปครับผม
Oh, la maîtrise.
ไปครับไปครับ
Quel pardon pour les yeux.
เอ้ย ไม่ใช่ เพื่อนตัว นู้น
La longue passe.
โอ้โห แทงก็แทงไม่ตรงอะไร วะ
Ah, c'est dommage, il partit bien ce Contre.
โดนไหมโดนไหม
Oh, voici Di Maria.
คนหนึ่งนะฮะคนหนึ่ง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  อ้าวโยนข้ามไปแล้วข้ามแกนไปเลยฮะ
Sur la gauche.
เดเปาครับเปิดโค้งๆมา
Ce ballon devant le but.
เคลียร์ไม่ได้ครับผมไป ครับ
Et le gardien s'en saisit, tranquille.
เปิดให้นาบี้ครับรอบอลนะ เข้ากลางฮะออกข้างผมไปครับ แสนนาบี้ไปแล้ว ฮะ แซดผม
Le ballon dans la profondeur. Oh, le bon plan.
แล้วแซดผมแซงไง ออกข้างครับแซดแตะทีนึงฮะ
Il est bien placé.
คิมมิดครับผม
Centre.
ปัปเป้ไม่ได้ครับ ออกมาตัวนี้ครับ
Ça défend comme ça peut.
ยิงหลอดม่วงม่วงฮะ
Et Arrascaeta.
<clears throat> แรงไหมครับผม
C'était bien joué, il faudra juste être plus précis après la pause.
มาบุกไป ครับเกือบได้นะฮะ โอเคทุกคนไม่เป็นไรครับรอลุยต่อครึ่งหลังนะครับ
Ça aura été animé jusqu'au bout avec cette dernière occasion.
ครึ่งหลัง อาจจะมีทีเด็ดนะฮะบอกเลย นี่ครับ
Ça méritait peut-être un meilleur sort d'ailleurs, c'est dommage.
ทีเด็ดแบบโป้งปังโป้งปังฮะไป มาครับครึ่งหลังเลยฮะบอกเลยนาบี้พร้อมลูกเขี่ยแล้วผมบอกเลยไปครับ ไปฮะอยากกระตุกดีโอ้ โหกระตุกอาจารย์
L'arbitre siffle le coup d'envoi de la seconde période.
โอ้โหครับเกียร์ นะบอกเลย
On a vu les stats et avec deux fois quatre tirs d'un côté, c'est étonnant que les deux équipes ne parviennent pas à se départager.
เกียร์จัด ดาบี้ฮะ ผมโชว์ดาบี้เข้า ซ้ายผม ยิงครับโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้เกียร์นะจะว่าจะเกียร์ลูกเขี่ยหน่อยครับผม
Mbappé,
เดี๋ยวเกียร์แทนครับ
Bruno Fernandes.
ไม่ได้ครับใจเย็นนะฮะ ลูกนี้ยังไง เปิดมาครับ วิ่งรอครับ โอ้ my god
Quand même de bonnes phases de pressing.
เรียบร้อยฮะอ่านแล้ว
Ils pressé, ça presse, les attaquants ne ménagent pas leurs efforts.
ปลายฝาผม ไปที่ปัปเป้ครับ หนึ่งสองฮะ
Ils le payent dans leur lucidité.
ไปผมเรียบร้อยครับชิลแล้วนะ
Il y a d'espace,
ปั่นโค้งโค้งฮะ
il va aller jusqu'au bout.
หนึ่งสองดาบี้ครับผม
Le jeu vient de reprendre et les filets tremblent déjà.
โอ้โหปัปเป้ผมนี่ครับ เขาดูภาพ ช้านะครับเลิฟเลิฟ
Oui, il ne lui a pas fallu longtemps pour se montrer, c'est vraiment un exemple.
Il était surveillé de près, mais cela ne l'a pas empêché de marquer.
วันนี้ ช็อตฟิลไปหลาย ลูกนะหลายรอบเลยนะฮะบอกก่อน
Vous pouvez le marquer de près, de loin, seul ou à plusieurs.
แม่งเอ้ยช็อต ฟิลสี่ห้ารอบแล้ว
Lui, il s'en fiche.
ไปผมบูโน่
Il s'est débarrassé de tous les défenseurs
ไปครับนาบี้ฮะ
avant de marquer sur ce tir incroyable.
หลอด ม่วงม่วงมีไว้ทำอะไรอ่ะอือหือ
C'est repoussé.
โจนครับนาบี้เออใหม่ฮะ
Et c'est récupéré encore une fois.
โขกเพื่อน
De la tête. Un dommage, ça passe pas loin.
ทั้งยิง ทั้งโขกฮะ
Mais c'était bien vu, ça s'est vraiment pas joué à grand-chose.
แม่งเอ้ ย ใส่เต็มว่ะวันนี้ ไปครับอาหารข้างได้ไหม
Tagliafico.
ไม่ไม่อ่านนะฮะ ไปลูดิเกอร์ผมฝาก
Il passe vers l'avant. Non, il décide hors jeu.
ลำหน้าไอ้หนุ่มจะยกอืมซัดแป้งเลย <laughs> ลำหน้าจะมายกมือโวยเพื่อ เดี๋ยวโดนไอ้ล้นตบนะบอกก่อนนะครับ ไอ้ล้นไม่ใช่ธรรมดานะ ไปฮะแทงเกินไป ทุกคน
L'interception au bon moment.
โดนนะครับ
Et ça n'arrivera pas, pas assez précis.
เคผม ไปครับนาบี้ ไม่ได้ครับเอาออกไปฮะเอาข้ามเลยเพื่อนสวยครับ
La passe est précise.
ดิมาเรียโยนฮะ
Un centre dans la surface.
บูโน่ไม่ได้ผม เคลียร์ไปครับใครมาเนี่ย
Le bon dégagement.
เลวานฮะเปลี่ยนไปฝั่งนู้นแล้ว
Lewandowski.
เอ็มบัป เป้ผมบัปเป้
Le jeu repart vers la droite.
มีความเร็วครับผมชนเลยเขาเรียกว่าดับเครื่องชนนะ ของ จริง
Cette attaque n'a pas pu se développer.
ไอ้หนุ่ม ใจเย็นกันนะครับ โอ้ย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 
Et il ne résiste pas. Ballon perdu.
โอ้ยอะไรวะโอ้ยกระตุกอีกโอ้ยเอาเข้าไปเถอะ ปวดหัว วะ
Il joue sur sa gauche.
หนึ่งสองฮะปลายแทงตัวนู้น งงว่ะทุกคน
Non, ça manque d'application.
งงไหมเอ้านาบี้แทงเฉยฮะ
La belle inspiration.
งงไหม
Il file vers le but.
นาบี้ยิงครับผมไปครับ
Il tente sa chance.
ไม่ได้ครับ ติดบล็อกอีกอะยิงก็ติดบล็อกด้วยนะไปหมงครับผม ยังไงฮะ
Il multiplie vraiment les interceptions, ça défend très bien.
หนุ่มเจนออก ข้างค่อยๆ แทงครับผมไป ไปครับ ไปครับ ไปฮะ ดูผมโชว์นาบี้ครับผมนาบี้ไป
Il préfère repasser derrière. Gnabry.
หลอดม่วงๆครับนาบี้สอกใส่หลอดม่วงๆมาเลยทุกคน
Quelle défense, il y avait danger.
น่าจะคมนะฮะหลอดม่วงดูทรงละ
Oui, ce n'est pas parce que les menés qu'il faut laisser autant d'espace.
ออก ข้างนะครับปาเป้ฮะ มีความไวด้วยว่ะ
Il y a peut-être un coup à jouer.
ยังไงครับ ยังไงฮะ จังหวะนี้อันกลาง
Il tente sa chance.
เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเมืองโชว์นี่ใจเย็นก่อนใจเย็นฮะ แทงไปครับผมไปครับ
Bon, c'est pas pour cette fois, mais c'est bien de continuer à attaquer comme ça.
เอ้า เกือบได้ฮะกลางป่ะ ยังไงครับ
C'est intercepté, quelle bonne lecture.
โอเคฮะไปเฮ้ยไม่ออกไม่ออกร้อย เปอร์เซ็นต์
Oui, très bonne anticipation.
แทงครับผมไปครับปาเป้
À ce stade du match, c'est un peu dommage.
โอ้โหวิ่งมารอฮะ อ่าอ่านา บี้นาบี้อ่าน
Et ça n'arrivera pas, pas assez précis.
ขึ้นมาครับไปโมงเพื่อนไปครับนาบี้ ไม่ล้ำครับจาน
Dommage, c'était le du break.
โอ้โหล้ำ เฮ้ยไม่ล้ำเฉย
Il cherche son coéquipier.
นึกว่าไม่ล้ำฮะเอ้า เอ้าไม่ล้ำเอ้า
Au bon centre, devant lui,
เอ้า เรียบร้อยฮะ
Et ça rentre.
เฮ้ยนา บี้ครับเหยียบขึ้นหลัง
C'était le moment parfait pour marquer le fauteuil maintenant.
ครับ ออกข้างฮะเปิด
Ah, ça, c'est un beau coup de tête, mais il ne faut pas oublier non plus
โอ้โหนา บี้เป็นตัวทำเกมนี่ ว่ามันไม่ใช่ตัว ยิงเป็นตัวทำเกมของจริงอัน
la qualité du centre.
Beaucoup de sang-froid pour mettre cette tête.
เนี้ย นี่ครับ
Le geste était parfait.
อ่านฮะ ใจเย็นหนุ่ม
Ouais, elles ont certainement assuré la victoire avec ce but.
เรียบร้อยครับ เจอฝั่งกลาง ครับ นาบี้ไปแล้วฮะวิ่งไปแล้วเรียบร้อยครับนาบี้แซดนาบี้แซดนาบี้แซดนาบี้
Seul, il a pris tout le monde.
ยิงฮะเรียบร้อยครับผม นี่นาบี้ วิ่งมาครับเฮ้ย
Voilà qui met un terme définitif à tout suspense.
เอามาดิเอามาดิฮะ เอามาดิ
Voilà un one-man show tout simplement impressionnant.
ทำไม หรอ นี่ครับจริงๆผมไม่หักยิงซ้ายเลยนะฮะเขาเสียบแล้วครับผมเห็นปะ
La défense n'a jamais pu les rattraper.
เดี๋ยวยิงเสาแรก ครับเอาชัวร์เลยครับเพราะว่าเผื่อแบบคนวิ่งตามหลังมันนะฮะแล้วหักซ้ายปุ๊บเขาวิ่งมาล้วงเลยนะครับผมเราเอาชัวร์นะครับยิงเสาแรกนะครับ น่าจะจบแล้วฮะเอา โหยิงนาทีสุดท้ายเนี่ยฮะนา
Et le coup de sifflet
บี้
final dans un stade qui gronde et trépide.
ทำเกมไปสองลูกครับและลูกสุดท้าย ยิงครับผมโคตรสวยฮะ
Que dire, que dire à l'issue d'une telle victoire?
เอาไปเลยลูก พ่อ
Simplement que les meilleurs ont gagné, que cette victoire est largement méritée.
แจ่มๆครับบอกเลย นา บี้ฮะแซดนา
Mbappé qui reçoit le trophée d'homme du match.
บี้ นี่ครับตัวนี้ครับบอกเลยว่าเป็นตัว
Bravo, oui, c'est mérité. Bon, Barem, votre analyse sur cette rencontre?
สุดๆ ฮะสุดโต่งอ่ะเอาจริงนี่ครับ
Tous les entraîneurs aiment les matchs où on ne prend pas de but.
นี่ฮะ อ่าเราไปดูหน่อยนะครับ
C'est le fameux
ใคร man of the match นะครับผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นเอ็มบัป เป้นะฮะ
Et si on est efficace en plus, eh bien, ça donne la victoire.
แต่นาบี้ ก็ทำดีเหมือน กันนะครับ นี่ครับโอ้โหทีมเขานะครับเป็น
Vous voyez comment c'est simple le foot?
full อาร์เจนตินาหมดเลยนะครับเป็นตอนซื้อแพ็คนะครับผมมี
Fini pour ce soir.
ตัวมีเปลี่ยนตัวมาบางตัวนะครับ
Merci Darren de nous avoir illuminés tout au long de cette rencontre.
แต่ full เจนหมดเลยนะ
Merci à tous de l'avoir vécu à nos côtés.
นี่ของเราเป็นเอ็มบัปเป้ครับกับนาบี้ เจ็ดจุด ห้า เท่ากันนะครับนาบี้ทั้ง
C'est toujours un plaisir partagé.
assist ทั้งยิงนะครับบัปเป้ยิงไปสองเม็ดนะครับผม โคตรแจ่มฮะแล้วแบบ โอ้โหยิงก็คมเหมือนกันนะครับมีแบบวิ่งเร็วและหาช่องดีนะครับนาบี้นะฮะสรุปนะครับนาบี้รวมๆนะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วแบบ ที่ผมอยากได้นะครับบอกเลยว่ามันไม่แบบผิดหวังที่ผมอยากได้นะมันแบบมีทั้งครบเครื่องความเร็วนะ balance ดีนะครับเลี้ยงบอลคล่องยิงก็คมนะฮะ แล้วแบบเป็นตำแหน่ง ซี เอฟ ด้วยครับแบบเป็นสไตล์ cover ครับเล่นโคตรดีฮะโคตรชอบเลยครับผม โอเคครับถ้าใครมีนะครับผมแนะนำให้ลองเล่นดูนะครับผมแจ่มๆเลยนะฮะโอเคครับหากคลิปนี้ครับเป็นสาระต่อใครนะครับหรือว่าใครชอบนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กระดิ่งให้กันด้วยนะฮะกดกระดิ่งกดกระดิ่งให้กันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับที่ผมลงไปนะครับผมฝากด้วยนะครับ นะฮะอยากผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆบายฮะ